เอาละครับวันนี้เพื่อให้ตอกย้ำว่าการปลดล็อกของเรามี ครบทุกมิติจริงๆ การปลดล็อกแรกปลดล็อกความคิดนะครับคุณดุจดาวทำหน้าที่ให้พวกเราดีมาก การปลดล็อกพฤติกรรมโค้ชหนุ่มบอกวิธีการแก้ไขแล้วนะแฮกพฤติกรรมก่อนเลยนะครับ แล้วก็การปลดล็อกสุดท้าย เราจะปลดล็อกเรื่องความรู้นะครับ การปลดล็อกที่ใช้คำว่า เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งให้กับพวกเรา ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความรู้ และการเสริมสร้างความรู้ทางการเงิน เป็นสิ่งที่ speaker ท่านสุดท้ายในวันนี้จะขึ้นมาบอกนะครับ เขาคนนี้คือนักการธนาคารที่มีชื่อเสียงและมีความเชื่อ ให้กับความสำคัญในเรื่องความรู้ทางการเงิน และก็ปรับบทบาทธนาคารนะครับ เพื่อให้เสริมสร้างความรู้ทางการเงินให้กับประชาชนมาโดยตลอดอายุงานของท่านนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก ๆ ที่เราเห็นทั้งภาพลักษณ์ใหม่ที่ดีของธนาคาร ทั้ง TMB ทั้งธนชาตนะครับ วันนี้เขาจะมาปลดล็อกความรู้ทางการเงิน เป็นทั้งภูมิคุ้มกันและ solution ทางการเงิน เพื่อเข้าสู่จุดเริ่มต้นการแก้หนี้ที่ดีที่สุด พบกันเลยครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก TMB คุณปิติ ตัณฑเกษมครับ CEO คนเก่งของ TMB ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับ ครับมาถึง session สุดท้ายนะครับ ก็จะถามว่าโอ้วันนี้ พี่ปีจะมาคุยเรื่องหนี้เป็น CEO เงินเดือนก็น่าจะไม่น้อยเป็นหนี้ด้วยเหรอ ถ้าจะให้คุยเรื่องนี้เนี่ยต้องมีสัก3 ชั่วโมงนะฮะ เราคุยเรื่องหนี้รถนะครับหนี้บ้านหนี้ธุรกิจของมันต้องมี วันก่อนก็ฟังรายการพี่ดู ก็ฟังโค้ชหนุ่ม แล้วก็รู้สึก โอ้โหนี้ชีวิตเราเลย คล้ายๆกันเลยนะครับ ซื้อบ้านจากคุณพ่อ ผมซื้อบ้านจากคุณแม่ จบต่างกัน4 ปีนะครับผมจบโทกลับมาวิกฤตต้มยำกุ้งนะ ก็โครงการของคุณแม่มีทุกภาคจริงๆ เชียงใหม่ ภูเก็ต กรุงเทพ ชลบุรี กาญจนบุรี ทุกที่มีหนี้หมดนะครับ เราก็สู้มันไป long story short นะครับ จนกระทั่ง ใช้เวลาอยู่เยอะ เคลียร์หนี้ แต่เหมือนกันเลยคือ mindset แล้วก็ลุยกับมันนะครับ ตัวเองก็ทำแบงก์ก็มีความรู้ก็ช่วยกันแก้ไปปัญหาธุรกิจที่บ้าน จนกระทั่งในที่สุดก็จบมันได้นะครับ จนเจ้าหนี้บอกว่าอยากได้เมื่อไหร่มากู้อีกนะ ชอบลูกหนี้แบบนี้ไม่เคยทิ้งนะครับ ก็บอกไม่เป็นไรขอบคุณมากจบได้สบายใจแล้วนะครับ ขอมืออีกทีสิเมื่อกี้ บอกใครเป็นหนี้บ้าง พอดีหันกลับไปดูไม่ทันนะครับ โอเคไม่ต้องเสียใจนะครับ มาดูภาพนี้กัน พวกเราเป็นหนึ่งในนี้นะครับคนไทย 21 ล้านคนมีหนี้ ความเชื่อคือมีมากกว่านี้อีกเพียงแต่ว่าหนี้นอกระบบเนี่ยเก็บไม่เจอนะครับ แล้วก็คนที่แบงก์ยังไม่ยอมให้เป็นหนี้คือต่ำกว่า 18 ยังกู้ไม่ได้นะครับอาจจะยืมเพื่อนที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นไม่อยู่ในนี้นะฮะ อ่ะมาดูภาพนี้น่าสนใจมาก คนไทยเป็นหนี้อะไรนะครับเราลองดูภาพก่อนอังกฤษสีฟ้าๆนะครับ หนี้บ้าน อังกฤษบ้านแพงเพราะฉะนั้นเงินเดือนเมื่อเทียบกับบ้านเนี่ยเขาก็ต้องกู้ และกู้ยาวด้วยเพราะว่าบ้านแพงนะครับ สิงคโปร์นะครับเรารู้ว่ารถเขาแพง ภาษีว่าเมืองไทยรถแพงแล้วสิงคโปร์รถแพงกว่าอีกนะครับ แต่ดูสีแดงๆในภาพนี้ความแตกต่างนะครับคนไทยทำไม มีเยอะจังเลยสีแดง หนี้เพื่อการบริโภค วันนี้มีพี่เสถามว่าเฮ้ยทำไมจัดวันนี้9เดือน9วันช้อปปิ้งแห่งชาติเนี่ยแหละครับที่มาของสีแดงๆตรงนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลยว่าสีแดงๆเนี่ยมันจะเป็นหนี้ที่เมื่อกี้คุณหนุ่มพูดก็คือมันมีโอกาสเป็นหนี้ไม่มีวันจบนะ เพราะว่ามันไปได้เรื่อยๆซื้อไปได้เรื่อยๆตัดบัตรเครดิตเสร็จแล้วเอาละนะครับอาวุธ นะเคลียร์หนี้มาใหม่9เดือน9ใหม่อีกแล้ว11เดือน11มาอีกแล้วอาวุธมาซื้ออีกแล้วนะครับ อันนี้แหละคือปัญหา และปัญหาที่น่าสนใจคือ 50% ของคนอายุไม่มาก 25-30 มีหนี้แล้วเดี๋ยวนี้มีหนี้เร็วมากนะครับมีหนี้เร็วมากแล้วก็เริ่มต้นจากอาวุธที่พวกเราแบงค์เนี่ยแหละมอบให้ พอก้าวเท้าออกจากรั้วมหาวิทยาลัย ปืนนะครับอาวุธที่แต่เดิมเนี่ยต้องไปคุกเข่าอ้อนวอนขอคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เรามีปืนทำลายล้างสูงคูณไป5เท่านะครับของเงินเดือนอันนี้คืออำนาจจับจ่าย ที่พวกเราธนาคารให้เขา พอมาถึง30ขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีหนี้มากกว่าแสนละ แล้วปัญหาคือ1ใน5ของคนที่อายุยังน้อยนะครับลองขีดเส้นตรง30ปีแล้วกันมีหนี้เสียละ ทำไมถึงลองขีดเส้นตรงนี้ เพราะว่าคนส่วนมากก็เข้าสู่วัยมีครอบครัวแต่งงานหนี้ชิ้นต่อไปที่จำเป็นคือหนี้รถหนี้บ้านเพราะว่าเป็นความจำเป็นในครอบครัว กู้ไม่ได้ซะละ เมื่อกี้อย่างที่คุยกันก็คือบอกว่าใครจะมีเงินซื้อบ้านถ้าไม่กู้ กู้ไม่ได้แล้วสิทำยังไงก็ต้องเช่าไปเรื่อยๆเป็นภาระค่าเช่าซึ่งไม่มีวันมีบ้านเป็นของตัวเองอันนี้น่ากังวลนะครับถ้าเริ่มมีปัญหาไม่สามารถกู้ที่เรียกว่าเป็น healthy borrow ได้เนี่ย ตั้งแต่อายุอย่างน้อยเนี่ยก็จะทำให้การมีหนี้ที่มีคุณภาพต่อชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ ที่ซ้ำร้ายกว่านั้น งานจบหนี้ไม่จบ เกษียณแล้วนะครับมากกว่า 40% ของคนไทยที่อายุเกิน 60 นะครับหนี้ไม่หมด แถมยังเหลือหนี้เกือบครึ่งล้าน แล้วจะไปใช้ยังไงล่ะ เอาเงินเกษียณอายุ มาใช้หนี้เหรอ นะครับเอาละการใช้หลังเกษียณจะทำยังไงล่ะอันนั้นก็คือปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตามไปอีก บทบาทของธนาคารคืออะไรในเรื่องที่เราคุยกันตรงนี้ เราก็รู้อยู่แล้วธนาคารเป็นตัวกลาง ตัวกลางระหว่างอะไรนะครับคนมีเงินเอามาฝากกับคนกู้เงินที่อยากกู้ เป็นตัวกลางระหว่างคนขายของกับคนที่ต้องการซื้อของเราทำให้กระบวนการจับจ่ายผ่านบัตรเครดิตผ่านโอนเงินมันง่ายขึ้น และเราเป็นตัวกลางระหว่าง สวรรค์กับนรก นะครับเราหยิบยื่นได้ทั้งสองข้างเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเป็นอาชีพตัวกลางจริงๆและตัวกลางอันสุดท้ายเนี่ยแหละสำคัญเราอยากจะหยิบยื่นสวรรค์หรือหยิบยื่นนรกให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสร้างความสะดวกสบายนะครับเป็นสิ่งที่ดี การหยิบยื่นโอกาสทางการเงินที่ทำให้เขาสามารถมีบ้านได้มีรถได้แต่อย่าลืมว่าเนี่ยเป็นดาบสองคม เราสามารถหยิบยื่นสวรรค์ให้ได้เราก็หยิบยื่นนรกให้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันคือการเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้ ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถเป็นหนี้อย่างมีคุณภาพเป็นหนี้ด้วยความเข้าใจเป็นหนี้ด้วยความตระหนักโควิดนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้หัวข้อนี้ คุยได้ง่ายขึ้น เพราะว่า เราเริ่มตระหนักแล้วว่าเราไม่ได้เป็นอมตะไม่ใช่อมตะจากการที่ว่าโควิดอาจจะทำให้เราตายนะครับอมตะจากการไม่ตกงาน คนไทยเชื่อว่าเราไม่มีทางตกงานบ้านเราอัตราการจ้างงาน 100% ตลอด งานล้นจนต้องจ้างเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยคนไทยทำงานเพราะว่างานเมืองไทยเยอะเหลือเกินจนคนไทยไม่มีวันตกงานไม่ใช่วันนี้เห็นแล้วว่าตกงานคืออะไรแล้วหนี้ที่เกินตัวคืออะไรครับ ดังนั้นแล้วบทบาทของธนาคารคืออะไรล่ะเมื่อกี้บอกไปว่าเราเป็นตัวกลางนะครับ วันนี้ในโลกของโควิดที่ทำให้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นอมตะ บทบาทของเราไม่ใช่มีหน้าที่แค่ไปทวงหนี้อย่างเดียว บทบาทของเราคือให้ความรู้และให้ทางออกกับลูกค้าซึ่งเป็นหนี้ไปแล้ว และเป็นหนี้ตั้งแต่ในดีกรีที่เรียกว่าเป็นปัญหาแล้วหรือยังไม่เป็นปัญหาเหมือนคนที่รู้ว่าอายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะควรออกกำลังกายเพราะช้ากว่านี้ภัยสุขภาพอาจจะมาเยือนนะครับ ดังนั้นการให้ความรู้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินที่ถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญ เรามาดูกัน อาวุธสัก4อย่างวันนี้บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อประเภทรถแลกเงิน สินเชื่อประเภทบ้านแลกเงิน แต่ละอย่างมันทำงานต่างกันนะ แต่เรามักจะคว้าสิ่งใกล้ตัวง่ายๆเอาไว้ก่อน แล้วเมื่อกี้คุณหนุ่มพูดแล้วใช่ไหมครับคณิตคิดนอกใจ เรามาคิดกัน แต่ละอย่างเนี่ยดอกเบี้ยต่างกันนะบัตรกดเงินสด 25% สินเชื่อส่วนบุคคลตอนนี้อาจจะลงมาถึง 18% แล้วด้วยนะครับรถแลกเงินประมาณ 8% บ้านแลกเงิน 6% สองอย่างหลังมันมีหลักประกันดอกเบี้ยก็ถูกลง ข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับดูจากภาพตรงนี้ได้แต่อยากชวนดูคณิตศาสตร์ตรงนี้ว่าถ้าต้องการใช้เงิน 200,000 ผ่อน 24 เดือน มันต่างกันขนาดไหนที่เราบอกว่าจะ ย้ายหนี้ออกไปเนี่ย เยอะนะ เยอะนะครับ ลองดูสิว่า 25% เดือนหนึ่งเกือบ 60,000 ถ้าเราใช้ บัตรกดเงินสด กับการที่ถ้าเรามีบ้านอยู่แล้วนะครับ หนุ่ยบอกว่า เคยมีบ้าน หนี้เกือบ8หลักแปลว่ามูลค่าบ้านเนี่ย ต้อง8หลักแน่นอนเกินนะครับ ตอนนี้เหลือ7หลักต้นแปลว่าเหลือสิ่งที่เรียกว่า headroom อีกเยอะเลย ดังนั้นแล้วถ้าต้องการเงิน 200,000 บาทเพื่อไปทำอะไรสักอย่างที่จำเป็นไปทางไหนดีล่ะ มาทางนี้เนี่ยผ่อนน้อยลงไปเยอะเลยนะ ถ้าไปใช้บ้านเนี่ยเป็นหลักประกันในการกู้เพิ่มมาเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงนั้น ต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันเยอะมาก 40,000 บาทเนี่ยเป็นเรื่องนะครับ ดังนั้นแล้วเราต้องให้ความรู้ลูกค้าก่อนว่าเราจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ยังไม่ได้เป็น หนี้ถึงขั้นที่มีปัญหาเนี่ยชิงลงมือก่อนดีกว่า ตัดบัตรเครดิตทิ้งซะ หรือว่าอย่างน้อยตัดในใจว่าเฮ้ยหยุดก่อน ถูกลดเงินเดือนละ งานอาจจะมีปัญหาละจัดการรวมหนี้ดอกเบี้ยสูงๆไปตรงไหนที่น่าจะรวมไปได้เพื่อลดภาระเมื่อกี้ก่อน เรียกว่าป้องปรามตัวเองก่อน เพื่อจะลด cash flow ที่ต้องจ่ายและ cash flow ที่ใหญ่ที่สุดคือภาระหนี้รายเดือนตรงนี้ชิงลงมือลดซะก่อนดีกว่าไหมนะครับ ถ้าคิดไม่ออก แถมเป็นหนี้หลายแบงค์ ถ้าเป็นหนี้ที่เดียวนะครับ TMB ธนชาติมี Debt Advisory โทรมาคุยกัน นะครับอย่าวิ่งหนี ตี 5ไม่อยากตื่นไปเช้าไป8 โมงโทรมานะครับ8 โมงโทรมาตี 5ไม่ต้องส่งใครไปรอ8 โมงโทรมาคุยกันว่ามีทางออกอะไรบ้างนะครับ และที่สำคัญพูดกันทุกท่านเลยเมื่อคิดจะเป็นหนี้แล้วต้องออกแบบ ว่ากระบวนการชำระเมื่อไหร่จะจบ ไม่ใช่เปิดวงเงินใหม่ พร้อม9เดือน9 11เดือน11พร้อมจะซื้อทุกเมื่อ พอดีดูแบไตรีวิวมาอันนี้ก็อยากได้นะครับวันนี้แหละรอ9เดือน9นะฮะ ฟังคุณหนุ่ยทีไรแล้วอยากได้ทุกอย่างเลยดูน่าใช้ไปหมดนะครับไม่เป็นไรอันนั้น อยากได้ไม่ว่ากันแต่สิ่งนั้นอยากได้จนถึงขั้นต้องไปเป็นหนี้เลยไหม นะครับ ถ้าเราบอกว่า ช็อตแต่ตอนนี้ มีคนเจ็บป่วยอยู่ในบ้าน 200,000 สำคัญ ต้องใช้เพื่อดูแลรักษาอันนั้นจำเป็นครับจำเป็นต้องเป็นหนี้ การศึกษาของลูกบอกเฮ้ยช่วงนี้ช็อตยังไงต้องจ่ายค่าเทอมก่อน นะครับคงไม่ใช่ให้ลูกออกมาจากโรงเรียน จำเป็นแต่ว่าเลือกอาวุธให้ถูกว่าจะกู้ด้วยเครื่องมืออะไรแล้วจะใช้คืนจบได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นหนี้เราตรึกตรองก่อนดีไหมว่าสิ่งที่เรา จะต้องถึงกับกู้เงินมาเพื่อจ่ายเนี่ยมันจำเป็นขนาดนั้นไหม ถ้าอยากได้ไม่ต้องกู้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าอยากได้จนถึงต้องกู้ถามว่าสิ่งนั้น คุ้มต่อการกู้หรือเปล่า ถ้าไม่คุ้มอย่ากู้นะครับ เพราะว่า เราอาจจะลืมเมื่อกี้เห็นนะครับจาก 50,000 กว่ากับ 10,000 กว่าตัวเลขง่ายๆกด72ดอกเบี้ยเท่าไหร่เอาไปหารจะเป็น2เท่าเดี๋ยวจะทำตัวเลขให้ดูนะครับ72หารดอกเบี้ยอันนั้นจะเป็น2เท่าปกติกฎนี้มักจะใช้กับการ ออมเงิน ฝากเงินได้ดอกเบี้ย 2% ฝากเงิน100บาทกว่าจะมี200บาท36ปีครับอัตราทบต้นเอา72ตั้งเอา2หารได้36ไปกู้เงิน บัตรกดเงินสดดอกเบี้ย 24% ครับ กู้100บาท3ปีเท่านั้นกลายเป็น200บาทด้วยทบต้น มันเหนื่อยนะ ออมเงินเนี่ยกว่าจะไต่ขึ้นไปถึงยอดเขาเนี่ย มันต้องสู้กับแรงโน้มถ่วง แต่นี่เนี่ยมันลงเหมือนสกีเลยนะครับ มัน หนาวแล้วก็ลงเร็วมากนะครับแป๊บเดียวดอกเบี้ย24 3ปีเท่าตัวอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าลากหนี้ดอกเบี้ยสูงๆกันไปยาวๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าตัวแป๊บเดียวนะครับเดือดร้อนแน่นอน งั้นจำไว้กฎ72ดอกเบี้ยเท่าไหร่หารดูออมเงินมันเหนื่อย มันต้องสู้กับแรงโน้มถ่วง กู้เงิน ของมันต้องมีอยากได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคว้าปุ๊บดอกเบี้ย24แป๊บเดียวดังนั้นพึงตระหนักก่อนว่า คุ้มที่จะเป็นหนี้ไหมกับสิ่งนี้ ถ้าคิดว่าคุ้มยังไงต้องเป็นหนี้ช่วยเลือกอาวุธให้ถูก ถ้าเรายังมี headroom อยู่ headroom ก็คือถ้ากู้รถจนจะหมดแล้วเหลือ headroom เอาตรงนั้นไปคุยกับแบงก์ก่อนว่าเอา headroom ตรงนี้มาทำอะไร กู้บ้านไปตั้งเยอะแล้วเหลือ headroom มาไปทำอะไรนะครับ ถ้าจำเป็นต้องกู้ นะครับ แล้วท้ายสุดก็ยังงงอยู่ดีว่าจะทำยังไง อย่าอายครับ นะครับ อย่างที่คุณดาวสอนนะครับ อย่าอายเรื่องอะไรที่ไม่รู้ปรึกษาได้มาคุยกัน นะครับแบงค์พร้อมที่จะให้ทางออก คนที่เป็นหนี้ไปแล้วจนกระทั่งเกิดปัญหา หรือคนที่ตอนนี้คิดว่ารีบชิงสร้างภูมิคุ้มกันดีกว่า มาคุยกันนะครับ อย่าเก็บปัญหาไว้กับตัว เพราะว่าสำหรับแบงค์แล้ว สิ่งที่เป็น เราเรียกว่า customer well-being คือสุขภาพที่ดีของลูกค้านะครับ ชีวิตที่ดีของลูกค้า มันเป็นสมการนะครับ มันเท่ากับความยั่งยืนของแบงค์ ถ้าลูกค้าไม่สามารถอยู่อย่างยั่งยืน ไม่สามารถอยู่อย่างมีชีวิตที่ดี แบงค์ไม่สามารถที่จะมีความมั่นคง แล้วจะสามารถมีความยั่งยืนได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ